สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ ที่ช่องสาวน้อยบ้านคำศรีพาเพลิน แล้วก็ช่องไร่กาญจนา&ฟาร์มฮักอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แนนสิพาพี่น้องเอาหญ้าหวานเนเปียร์ปากช่องนี่แหละค่ะพี่น้อง มาบดมาสับให้งัวกิน เพราะว่าเนื่องจากเราบ่ได้เอางัวลงไปปล่อยนาเนาะค่ะ เราก็เลยไปเอาหญ้าหวานเนเปียร์ปากช่องเนี่ยค่ะ ที่เราปลูกไว้ มาใส่เครื่องสับให้มันละเอียด แล้วเราสิเอานำหญ้านี่ไปให้งัวกินเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ว่าหญ้าหวานเนเปียร์ปากช่อง หรือว่าอิสราเอลนี่ก็มีโปรตีนสูงเนาะค่ะ ช่วงนี้หญ้าพื้นบ้าน หญ้าธรรมชาติเฮานี่ก็หายาก เฮาก็เลยเอาหญ้าที่เฮาปลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาใส่เครื่องสับ เพื่อที่เอาไปให้งัวมันกินเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาไปเบิ่งการสับหญ้าให้งัว แล้วก็เอาหญ้าให้งัวกินนำกันกับแนนเลยจ้า
ยุบเอาอันนั้นนำ เอารำมันไปนำ นำ เออ นี่ให้แม่ลูกคู่นั้นก่อนนั่น จั่งเอามาให้มัน ซุ่มนี่ เฟี้ยงว่าเอาเฟี้ยงปกขึ้นมา มันจั่งบ่เหี่ยลง เฟี้ยงใหญ่ มากินมากินพี่ เอาไปซุ่มนั่นอีกเลย กินตัวละเข่งพ่อถอดลงใจขึ้นกันเลย มันได้กินหลายก็มันไปทุ่งแล้ว เอาไม่เอาไม่ พอแล้วหัวอาหารก็ได้กิน โอ้ยกินนี่ หมดแล้วสิได้ใส่ผู้ให้มันบัด
เบิดและติ
ยังอีกซาเลี้ยงนึง เอาไว้หันพอแล้ว
มื้อนี้แนนก็พาพี่น้องมาเบิ่งการเอาหญ้าหวานเนเปียร์ปากช่องมาสับแล้วมาหั่นให้มันละเอียดเพื่อที่สิเอาไปให้งัวกินแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนนำแหน่เด้อจ้า แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีค่ะ